เอา
Birthday Happy birthday to you
เย้เป่า
เย
สุขสันต์วั
เลย
้
นเกิดพี่ชา
จ้า
วันเกิดขอให้สุขภาพแข็งแรง
ยครับ
เย
สุขภาพแข็ง
เป็นเด็ก
้
แรงค่ะ
ดี
เออเป็นคนดี
เอาให้คำแพง
เป็นเด็กดีนะคะ
เป็นเด็กดีนะคะ
เป็นคนดี
ดูนะคะ
เอาให้คำแพงเป่าด้วย
เอามีของขวัญวันเกิดมาให้ด้วยค่ะ
43แม่นหยังล่ะ
โอ้ ยอีกแล้ววะ
ป้า
เย้ อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรเนาะ
ทองกี่บาท
ท้องสิบ
เฮ้ย ทองกี่บาทมาสั่น
โอ้
เปิดมาดูดิเปิดดูดิ
คืออะไรอยู่ได้เนี่ย
ไม่เปิดหรอก
ว้า
เฮ้
ว้า
ว
ไป
ย
ย
เงินหลายสอบเป็นเนี่ยบำรุงตับ
ไปด้วยเหรอ โอ้ย
โอ้
เงินหลาย
เงือดหลายของมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ของขวัญวันเก
ของ
ิด
เออ
แท้ของแท้
โอ
เอา
้
บำรุงตับคุณนะ
โอ้ย
ลีลีลี
ไอ้นั่นต้นนั้นน่ะน้ำเพิง
อืม
นกแก่
บำรุงร่างกาย
ไม่แก่เมื่อย
เพื่อนนะเฮ้ย
เพราะว่ามันจะไปกิน
เป่าเลือดแท้รถเป่าอยู่ร้านอาหารคุณ
โอ้ยจะไปกินข้าวแกมันจะคำมันเสือมาแล้วเนาะมันจะคำให้คำแพงเป่าด้ว่ย
เอาให้คำแพงเป่าด้วย นี
นะคะสุขสันต์วันเกิดพี่ชายให้
อาบน้ำอยู่คำแพงอาบน้ำอยู่
แต่งตัวค่ะ
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆมันๆเด้อ
อย่าลืมงวดนี้1519พอ
หืมยัง
19พอได้ลุ้น
ลางลางลาง
ยัง
ลางลอตเตอรี่
1519โอ้
แมน
เอาตรงกับอาจารย์ต้อยจ้ะสัน
แมนบอก
บอรู้กัน
อาจารย์ต้อยให้เราให้หนึ่งเนี่ยเลขสี่ตัวน่ะเราให้หนึ่ง
เลขดับคู่เราให้หนึ่งหาลางดับ
มันมีของเรามีหนึ่งมีสี่มีห้ามีแปดของเราน่ะ
ของมึงหนึ่งหารบ่
แมน
แมน
หนึ่งหา
ไม่เกี่ยวกับดับ
1519 ไม่เกี่ยว
15
เก้า
กับดับ
19 สองคู่พอ
หนึ่งเก้าตัวเดียวเลยเขาเจะบอกว่าเลขมาเก้า
มา
เก้ากับหนึ่งเก้า
อืม หันละหนึ่งเก้าหนึ่งหาเป็นคู่ดับ
19 เลย
ก็ใส่หนึ่งเก้าเลย
เป่าเค้ก
หนึ่งเก้า
เพราะว่ามื้อวานไปพ้ออาจารย์หน้าบุญปู่หน้าบุญไปเผาศพนะ
1 5 1 9
อืม
อาจารย์หน้าบุญหน้าบุญว่าเก้าว่าซั่นเนี่ยหลังมาเก้า
หนึ่งเก้าน่ะ
19เนาะ
แมนหนึ่งเก้า
อืม
ซื้อลอตเตอรี่เลยมือนี่เขาไปพอเนาะ เราหันเพื่อหันจะไปเหมาลอตเตอรี่
เก้าสี่
เก้าสี่
38ก็ถือ 38
กับเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
49 บอกหันปอเปียดิบอก649 649
บอ รถไง
บ่
พูดรอบเดียว
3649เนี่ย
เนาะ
แมน
หกสาม
649
หกสามเดือนจะเก้ากับหกสามหาดกับหกสาม
ก็มันดังแล้วสี่เก้านั่นน่ะ สี่เก้ามันดัง
แมน
บ่
ทั้งอัน
อืมอืมแม่น
ว่าเบิดหลักเรียนตัวดีเบิด
โอ้หลายทั้งอาจารย์
ดังก็ใส่สี่หกตัวเก้านี่
ทั้งอาจารย์เบียร์ทั้งนัตตีสี่เก้า
บอก
บ่
แม่นดัง
จันเบียร์ได้ตัวใดว่างใด
สี่เก้าเก้าสี่นั่น
49
ระว่างใด
วันที่แล้ว893
อืมเขาพลิก
กลับหัวเป็น
ก็แต่ว่าบ้านก็ต้องบ่ซื้อเก่าแม่
เขากลับหัวเขาได้เบิดผู้กลับหัว
ได้สามตัวเนาะกลับหัวได้สาม
ซื้อ 93บ่ได้เขาเจ้าก็ซื้อ 63งวดนี้เราให้
แม่น
คำแพงมาเป่าเค้กกับ
ตัวใด
เธออาบน้ำคำแพงอาบน้ำอยู่
พ่อเลย
49ติ
มาเป่าเค้ก
อาบน้ำอยู่
ถูกกับเลขดังเขาเจ้าแล้ว
เลย 1519เนาะ
1519สองคู่เน้นล่างเน้นล่าง
ค่ะ ค่ะ เน้นล่างเนาะลอตเตอรี่จับได้เลย
ล่างอย่างเดียว เจ้าแม่สระบุรีเคยเห็นสองมากป่ะนี่เนี่ยหนึ่งกับสองจะมันเด่นสอง
ล่างอย่างเดียว
มา
สองบนหาเหรอ
สองห้าแมน
สองบนสองบนค่ะสองบน
ร้านส้มตำให้3กับหามาก
ของเล่าเนี่ยบ่ขาดเทีย
2 กับ
ล่าง
2 3 4
สองโต
ล่างบ่
ล่างอ่ะหนึ่งสองโตมาตัวหนึ่งเนี่ยหลักสิบสมัยยุคหลักสิบเนี่ยหนึ่งกับสองวันเนี่ยบ่ผ่านเทีย แม่สระบุรีน่ะ
หนึ่งกับสองมันบ่โดดบ่โดดขึ้นบนบ่
แต่ว่า
อืม
ฮะ
บ่ ล่างเป็นล่าง
กระดึงเก้าแหละแต่ว่าสองเก้าเพิ่นจับคู่เลยเอดมิน FC ว่าบ่มานำกัน
บ่ สองเก่าตัดทิมแล้ว
ไปแปลกบ่ได้ตัดทิมไปเลย
ตัดทิมแล้ว
ก็คือหนึ่งเก้าตัวเดียวล่ะถูกต้องแล้วอ่ะ
บ่เขาของเพิ่นเอาสองหาแล้วเขามามักสองเขามักหนึ่ง
สองเก้าตัดทิ้ง
หนึ่งกับสองน่ะ
อ๋อ
ล่าง
อ๋อ
เก้าสามมาใส่สามหนึ่งสามสอง
เอามาใส่หาก็เป็นหนึ่งหา
เออแมนอยู่
เขาเล่าสองหา
หนึ่งหาคู่ดับอาจารย์ต้อย
ร้าน ร้านส้มตำกับให้หามาให้กันแม่
หาบ่
หามาให้กันหากับสาม
หามาเนี่ยประมาณเทียปี
สามเขาเจ้าดับเบิดเลย
65
กับบ่แน่ดอก
เออปี67ประมาณเทียหาล่างมา
แมนอยู่
แม่น
บ่เกินสองงวดมายาก
งวดนี้ล่ะมันมาทำมานะ
มายากหา
กับบ่ทันได้นั่นดอกทันได้เนี่ยเพอปีใหม่เฮาซื้อลอตเตอรี่เฮานี่ล่ะหนึ่งหา
มายากเขาก็บ่เอา
นักหนึ่งเก้าหนึ่งหาสอง
หนึ่งเก้าอีกล่ะอืม
ปีกายมันมา75นะว่าแม่นบ่757 หรือหา
คู่พ่อ ปีกายหาหาเจ็ดหาแปด 16ธันวา
เออ
อืมอ๋อ
แต่ว่าอันช่วงวันที่30ธันวามันบ่ออกปีกายมันออก30
มันต้องมาของเก่ามันเลขนะ
เลื่อนออกเนี่ย
จุดธูปสามสามหก
ยังไม่จุดเลย
จุดอยู่บ่ปีนี้
มัน
เอ้า
จุด29ถึงจุด
โอ้เป็นเลขฝันซื่อๆบ่นั่น
จุดยี่สิบเก้า
ตั้งแต่
เลขฝันเพิ่นเลขฝันเพิ่น704บ่
จุดเทนซีแมน
อ๋อ
704 407
เลขฝัน
ไม่น้องน้องกำแพงก็จับให้อันเดียวกันเลยเมื่อกี้นี่วัดศิลาราม
อืม
บ่
แมน 704ใช่กัน
อืม 704คือกัน
704
แมน
เอา
407
อันเดียว
ฟังเบิ่ง
กลับ
อันเดียวกัน
ค่ะท่านผู้ชม
เอา
704เลขฝัน
07
แมน
กับ1519ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เลขพ่อใหญ่ใจบุญก็มา 407
ห้า เก้า
นะคะ
เด้
บ่เป็นหยัง
เข้ากันพอดีเลย 407
เขากันจัด
อันเดียวกันก็ไปกับแม่
อืม
แมน
แต่ว่าของเพิ่นน่ะหลักร้อย 4 407
เห็นของขวัญมีแค่นี้เลยของขวัญน่ะ
มีแค่นี้แหละ
ชุดสวยไหม
ขอเนื้อทองสัก2 บาทหน่อย
โอ้เอามาแล้วมาแล้วคำแพงมาแล้
ไม่ใช่ไหม มาเป่าหรือเปล่า
ว
เป่าดีกว่า
อ้าวสาวสวย
เดี๋ยวเร็วพี่แป้งเขาพ่อเขาเหนื่อยเขาเล่น
สวัสดีจ้าด้วยเอา
เล่นกีฬาหา
สวัสดีจ้าชื่ออะไรนะ
หกรอบ
เอาเร็ว
สวัสดีจ้าเดือนก่อน
Happy
สวัสดีจ้า
Day to you
birthday to you Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday
Day
birthday Happy
Happy
Happy birthday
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 Happy
Happy birthday
Happy birthday to
birthday to
to you โอเค
you
you โอ้
ขอ
โอ้
เย
ให้พ่อ
ย
อธิษฐานให้พ่อ
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
ไม่บอกอธิษฐานให้พ่อแข็งแรง
เยี่ยมลูก
ให้พ่อแข็ง
รักพ่อนะรัก
เก่ง
แรง
พ่อนะ
มากเลย
รักพ่อไหม รักมากไหม
จุ๊บจุ๊บ
คำแพงชื่ออะไร
รักพ่อจุ๊บๆหน่อยเถอะ
เป็นเด็กดีนะคะ
อืม อื
คำแพงเป็น
ม
อยู่
เด็กดีนะค
คำแพงอะ
นาน
ะ
ไรนะ ชื่อคำแพงอะไรนะ คำแพงอะไร
คำแพงอะไรหึ
ฮะ
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงอะไร
คำแพงอะไรนะ
ๆคำแพง
คำแพง พิพัฒน์
พิพัฒน์สอนของแพ้ว
อืม
ของแพงคำแพง Channel หรือเปล่า
คำแพง Channel ไง
เมื่อนั้นบอกคำแพงอะไรนะคำแพง
เออ
Channel พ่อประหัสอะไร
บ่
พ่อประหัส Channel
บ่
อืม โอ้โหมันจะกินเนื้อแซ่บแท้
ไหนครีมกันหน้าแตกบอก FC ได้ทำยังไง
ทำไงครีมหน้าแตกทำไง
หน้าแตกไหม
อืม
มัน
ว่าจังใด
จางหรอก
คือจัดเต็มครับแถวเบื้องในทึ่งใส่
ว่าสิมาให้เพ่นหรือลองใส่เบิ่งอีก เฒ่าแล้ว
อืม
สวยไหม
สวยสวยสวยอ่ะท่านผู้ชมตามนี้ละเดี๋ยวไปกินเขากันพอมันอาบน้ำแล้ว
สวยไหม
นะคะ
กินข้าวจังไดอ๋อสิออกไปกินข้าว ออกไปกินข้าวกันเรา
เงินล้านเลย1519ล่างอย่างเดียวนอกกำแพง
เฮ้ยมั่นใจคัก
มั่นใจงวดนี้ล่างแตกแท้
งวดก่อนคือบ่มั่นใจ
เบิ้งหนุก
ฝันตัวใดเกาะ903
903เดี๋ยวค่อยไปเป่าเขามาเป่าแล้วเนาะ
903 มาจุดธูปได้063 306
เดี๋ยวค่อยกิน
เอาน้องกำแพงก็จับได้ตัวเก่า
คนมาเยอะก่อนค่อยกิน
ตรงกับพ่อใหญ่ใจบุญ
รอเพื่อนก่อน
407มันสิไปไส
อัดเม็ดเดียว
บ่
ล่าง1519
บ่
เน้นที่15เลยไม่สนเลขดับ
โอ้ เอารวยๆถูกหวยไปด้วยกัน
ด้วย ร้านแตก
เอา
Happy birthday to
เย
โยเ
you
้เป่าเลย
สุขสันต์วันเกิดพี่ช
ฮ
จ้
วั
า
า
นเกิดขอให้สุขภาพแข็งแรง
ยครับ
เฮ้
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เป็นเด็กดี
เออเป็นคนดี
เอาให้คำแพง
เป็นเด็กดีนะคะ
เป็นเด็กดีนะคะ
เป็นคนดี
ดูนะคะ
เอาให้คำแพงเป่าด้วย
เอามีของขวัญวันเกิดมาให้ด้วยค่ะ
43มันหยังล่ะ
โอ้ ยอะไรวะ
ปา
เย้
ที่สุด
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรเนาะ
ทองกี่บาท
ท้องสิบ
เฮ้ย ทองกี่บาทมาสั่น
โอ้
เปิดมาดูดิเปิดดูดิ
คืออะไร ดูได้ไหม
ไม่เปิดหรอก
ว้า
ว้าย
ไป
เงินหลายสอบเป็นงานบำรุงตับ
ไปด้วยเหรอ โอ้ย
โอ้
เงินหลาย
เงือดหลายของมาก
ของขวัญวันเก
ของ
ิด
เฮ้ย
แท้ของแท้
โอ้
เอา
บำรุงตับคุณนะ
โอ้ย
ลีลีลี
ไอ้นั่นต้นนั้นน้ำเพิงบำรุงร่างกาย
นกแก่ ไม่แก่เมื่อย
เพื่อนนะเฮ้ย
หลาย
ว่ามันจะไปกิน
เป่าเลิกแท้รถปล่อยอยู่ร้านอาหารคุณ
โอ้ยจะไปกินเขาแกมันจะคำมันเสือมาแล้วเนาะมันจะคำให้คำแพงเป่าด้ว่ย
เอาให้คำแพงเป่าด้วย นี
นะคะสุขสันต์วันเกิดพี่ชายให้
อาบน้ำอยู่คำแพงอาบน้ำอยู่
แต่งตัวค่ะ
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆมันๆเด้อ
อย่าลืมงวดนี้1519พอ
หืมยัง
19พอได้ลุ้น
ลางลางลาง
ยัง
ลางลอตเตอรี่
1519โอ้
แมน
เอาตรงกับอาจารย์ต้อยจ้ะสัน
แมนบอก
บอรู้กัน
อาจารย์ต้อยให้เราให้หนึ่งเนี่ยเลขสี่ตัวน่ะเราให้หนึ่ง
เลขดับคู่เราให้หนึ่งหาลางดับ
มันมีของเรามีหนึ่งมีสี่มีห้ามีแปดของเราเนี่ย
ของมึงหนึ่งหารบ่
แมน
แมน
หนึ่งหา
ไม่เกี่ยวกับดับ
1519 ไม่เกี่ยวกับ
เก้าหนึ่งเก้าตัวเดียวเลยเขาจะบอกว่าเลขมาเก้า
1519 สองคู่พอ
มา
เก้ากับหนึ่งเก้า
หาละหนึ่งเก้าหนึ่งหาเป็นคู่ดับ
19 เลย
ก็ใส่หนึ่งเก้าเลย
เป่าเค้ก
หนึ่งเก้า
เพราะว่ามื้อวานไปพ้ออาจารย์หน้าบุญปู่หน้าบุญไปเผาศพนะ
15 19
อาจารย์หน้าบุญหน้าบุญว่าเก้าว่าซั่นเนี่ยหลังมาเก้า
หนึ่งเก้าน่ะ
19เนาะ
แมนหนึ่งเก้า
ซื้อลอตเตอรี่เลยมือนี่เขาไปพอเนาะ เราหันเพื่อหันจะไปเหมาลอตเตอรี่
94
เก้าสี่
38มันก็ถือ 38
กับ 91
เก้าหนึ่ง
49 บอกหันปอเปียเดบอก649 649
บอ รถเนี่ย
บ่
พูดรอบเดียว
3649เนี่ยมัน
เนาะ
งาน
649
63 63 เดือนจะเก้ากับ 63หาดกับ 63
ก็มันดังแล้ว 49 นั่นน่ะ 49มันดัง
แมน
บ่
ทั้งอัน
แม่น
ว่าเบิดหลังเน็ตตัวนี้เบิด
โอ้หลายทั้งอาจาร
ดังก็ใส่ 46ตัวเก่านี่
ย์เบียร์ทั้งนัตตี49
บ่
บ่
แม่นดัง
จันเบียร์ได้ตัวใดว่างใด
49 94นั่น
ระว่างใด
49วันที่แล้ว893
เขาพลิก
กลับหัวเป็น
แต่ว่าบ้านก็ต้องบ่ซื้อเก่าแม่
เขากลับหัวเขาได้เบิดผู้กลับหัว
ได้สามตัวเนาะกลับหัวได้สาม
ซื้อ 93บ่ได้เขาเจ้าก็ซื้อ 63งวดนี้
แม่น
คำแพงมาเป่าเค้กกับ
เราให้ตัวใด
ยังอาบน้ำกำแพงอาบน้ำอยู่
พ่อเลย
49ติ
มาเป่า
อาบน้ำอยู่
มาเป่าเค้กเลย 1519เนาะ
ถูกกับเลขดังเขาเจ้าแล้ว
1519สองคู่เน้นๆล่างเน้นล่าง
ค่ะ ค่ะ เน้นล่างเนาะลอตเตอรี่จับได้เลย
ล่างอย่างเดียว เจ้าแม่สระบุรีเคยแห่สองมากป่ะนี่แห่หนึ่งกับสองแต่วันเดือนสอง
ล่างอย่างเดียว
มา
สองบนหา
25แม่น
สองบนสองบนค่ะสองบน
อืม
ร้านส้มตำให้สามกับหามา
ของเล่าเนี่ยบ่ขาดเทีย
สองกับสอง
ล่าง
สองโตน
สามสั่นแหละ
ล่างบ่
ล่างอ่ะหนึ่งสองโตมาตัวหนึงเนี่ยหลักสิบสมัยอยู่หลักสิบนี่หนึ่งกับสองวันนี่บ่ผ่านเทีย แม่สระบุรีน่ะ
หนึ่งกับสองมันบ่โดด
แต่ว่า
บ่โดดขึ้นบนบ่
อืม
ฮะ
บ่
ก
ล่างเป็น็ล่าง
ดึงเก้าแหละแต่ว่าสองเก้าเพิ่นจับคู่เลยเอดมินเอฟซีว่าบ่มานำกัน
บ่ สองเก่าตัดทิมแล้ว
เป็นไปบ่ได้ตัดทิมไปเลย
ตัดทิมแล้ว
ก็คือหนึ่งเก้าตัวเดียวล่ะถูกต้องแล้วอ่ะ
บ่เพิ่นของเพิ่นเอาสองหาแล้วเขามักสองเขามักหนึ่ง
สองเก้าตัดทิ้ง
หนึ่งกับสองน่ะ
อ๋อ
ล่าง
อ๋อ
เก้าสามมาใส่สามหนึ่งสามสอง
เอามาใส่หาก็เป็นหนึ่งหา
เออแม่นอยู่
ของเราสองหา
หนึ่งหาคู่ดับอาจารย์ต้อย
ร้าน ร้านส้มตำก็ให้หามาให้กันแม่
หาบ่
หามาให้กันหากับสาม
หามาเนี่ยก็มาเทียปี
สามเขาเจ้าดับเบิดเลย
65
กับบ่เนี่ยดอก
เออปี67มาเทียหาล่างมา
แม่นอยู่
บ่เกินสองงวดมายาก
แม่น งวดนี้ล่ะมันมาทำมานะ
มายากหา
กับบ่ทันได้นั่นดอกพันได้เนี่ยพอปีใหม่เฮาซื้อลอตเตอรี่เฮานี่ล่ะหนึ่ง
มายากเขาก็บ่เอา
ไม่มักหนึ่งเก้าหนึ่งหาสองคู่พ่อ
หาหนึ่งเก้าอีล่ะอืม
ปีกายมันมา75นะว่าแม่นบ่757 หรือหา
ปีกายหา หาเจ็ดหาแปด 16ธันวา
เออ
อืมอ๋อ
แต่ว่าอันช่วงวันที่30ธันวามันบ่ออกปีกายมันออก30
มันต้องมาของเก่ามันเลขนะ
เลื่อนออกเนี่ย
จุดธูปสามสามหก
ยังไม่จุดเลย
จุดอยู่บ่ปีนี้
มัน
เอ้า
จุด29ถึงจุด
โอ้เป็นเลขฝันซื่อๆบ่นั่น
เก้า
ตั้งแต่
เลขฝันเพิ่นเลขฝันเพิ่น704บ่
จุดถึงสี่แมน
อ๋อ
704 407
เลขฝัน
มันน้องกำแพงก็จับให้อันเดียวกันเลยเมื่อกี้เนี่ยวัดศิลาราม
อืม
บ่
แมน 704ใช่กัน
อืม 704คือกัน
704
แมน
เอาฟัง
407
อันเดียว
เบิ่งค่ะ
กลับ
อันเดียวกัน
ท่านผู้ชม
เอา
704เลขฝัน
07
กับ 1519ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แมน
เลขพ่อใหญ่ใจบุญก็มา 407
ห้า เก้า
นะคะ
เด้
บ่เป็นหยัง
เข้ากันพอดีเลย 407
เขากันจัด
อันเดียวกันก็ไปกับแม่
อืม
แมน
แต่ว่าของเพิ่นน่ะหลักร้อย 4 407
เนี่ยของขวัญมีแค่นี้เลยของขวัญนะ
มีแค่นี้แหละ
ชุดสวยไหม
ขอเนื้อทองสัก2 บาทหน่อย
โอ้เอามาแล้วมาแล้วคำแพงมาแล้
มาเป่าลงมาเลยมา
ว
เป่าดีกว่า
อ้าวสาวสวย
เดี๋ยวเร็วพี่แป้งเขาพ่อเขาเหนื่อยเขาเล่น
สวัสดีจ้าด้วยเอา
เล่นกีฬาหา
สวัสดีจ้าชื่ออะไรนะ
หกรอบ
เอาเร็ว
สวัสดีจ้าเดือนก่อน
Happy
สวัสดีจ้า
Day to you
birthday to you Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday
Day
birthday Happy
Happy
Happy birthday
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 Happy
Happy birthday
Happy birthday to
birthday to
to you โอเค
you
you โอ้
ขอให้พ่อ
โอ้ ย
อธิษฐานให้พ่อ
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
ไม่บอกอธิษฐานให้พ่อแข็งแรง
เยี่ยมลูก
ให้พ่อแข็งแร
รักพ่อนะรัก
เก่ง
ง
พ่อนะ
มากเลย
รักพ่อไหม รักมากไหม
จุ๊บจุ๊บ
คำแพงชื่ออะไร
รักพ่อจุ๊บๆหน่อยเถอะ
จุ๊บเป็นเด็กดีนะคะ
อืม อื
คำแพงเป็น
ม
อยู่
เด็กดีนะค
คำแพงอะ
นานๆ
ะ
ไรนะ ชื่อคำแพงอะไรนะ คำแพงอะไร
คำแพงอะไร
ฮะ
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงอะไร
ไม่ใช่คำแพงอะไรนะ
คำแพง
คำแพง
พิทอน
พิมพ์พัฒ
พิพัฒน์สอนผ่องแผ้ว
ร ของแพงคำแพง Channel หรือเปล่า
คำแพง Channel ไง
เมื่อนั้นบอกคำแพงอะไรนะคำแพง Channel พ่อประหัสอะไรพ่อประหัส
มา
Channel
มา
โอ้โหมันจะกินเนื้อแซ่บแท้
ไหนครีมกันหน้าแตกบอก FC ได้ทำยังไง
ทำไงครีมหน้าแตกทำไง
หน้าแตกไหม
คนอย่าง
ดีแท้
ว่าจังใด
สร้างหรอ
คือจัดเต็มครับแต่เบิ่งไงทึ่งใส่
ว่าสิมาให้เพ่นลองใส่เบิ่งอีก
โอ้
เท่าแล้ว สวยไหม
สวยสวยสวยอ่ะท่านผู้ชมตามนี้ละเดี๋ยวไปกินเขากันพอมันอาบน้ำแล้ว
สวยไหม
นะคะ
กินข้าวจังไดอ๋อสิออกไปกินข้าว ออกไปกินข้าวกันเรา
หนักๆเลยนะ